ป๊าด
<laughs> ดอกใหญ่คักเนาะ
สวยสุดของวันนี้ ดอกจ้า
โอ้ใหญ่ครับ
หลายดอกเลยเนาะอ้าย
เป็น
ขาลายจ้า ป๊าดได้คือจังสีเนาะ
แตกงาม โอ้นี่มีหลายดอกอยู่ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
ตั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่สิบห้าพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะ นี่แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเขาพาหาเฮ็ดคือเก่าละจ้ะ พี่การวันนี้เขามาใส่ไอ้
ปลาน้องเมฆครับผมปลาลางครับผมบ่ได้ขึ้นภูอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้อยู่ปลาลางครับผม
เมื่อยเนาะ
เมื่อยครับผม
กับอยู่ทั้งพวกก็ หลายแต่เฮ็ดหลายแต่ดอกบานแล้วเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
เป็นไว้อีกจักมื้อหนึงเพื่อเพิ่นมีเฮ็ดใหม่ๆเกิดขึ้นจ้ะพี่น้อง รุ่นไปชมกันเมื่อกี้พวกกิ๊กจ้าเก็บเฮ็ดปลารางสิมีบ่เนาะจ้ะสิมีเฮ็ดหยังเฮาเก็บแหน่หมานบ่เนาะจ้ะไปลุ้นกันจ้าไปจ้า
แม่นครับผม ไปครับผมไปลุ้นเบิ่งครับว่าสิมีเห็ดใหม่ๆเกิดขึ้นอีกบ่ครับ ไปครับผม แหลกแข่งมันครับผม
เอาเบิ่งก่อนเนาะ
เขาห่มกออีกคือเก่าครับผมเห็ดกอ ห่มเห็ดกอครับผม
สวยเลยจ้ะ
เอานี่เห็ดกออีกครับกำลังพ่นขึ้นมาอีกครับผม
นะ ดอกนี้ใหญ่ก็มังหันอยู่เนาะ
แม่น
จ้ะ
ดอกใหญ่ก็ เหลืออยู่กึ่งหนึ่งครับ
แบ่งไปแล้วจ้า นี่ ดอกนี้ผัดบ่ทันใหญ่ปานใด จ้ะ ดอกนี้เป็นแนวใดเนี่ย
คือเป็นปูดๆมันนึงหลังเริ่มอยากแตกเนาะ แต่ก็งามอยู่ครับ
จ้ะ เห็ดแดงสามจ้ะอยู่น้ำกัน
ตัวนี้ แดงสับเนาะ
อยู่น้ำกันก็หอมเห็ดกอเห็ดดอกนะ หนาดีเด้
ดอกงามอยู่เนาะ
ตีอีกดอกนึง จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะเห็ดแดงก่อยังบ่ทันใหญ่หน่อยนะ
แม่นครับ ดอกนี้สีงามแน่เนาะมื้อนี้
แม่นจ้ะนี่นี่ ดอกนึงจ้ะ
กำลังโผล่ขึ้นเรื่อยๆอยู่เนาะ
ขายาวได้หลายจ้ะ ดอกจ้า
อู้ดอกนี้งามครับหนาตึนเลยเนาะ
จ้ะ
เอาเพิ่งเขาน้อยครับผม เพราะมันเขาดงนะครับเขาน้อยเขาค่ำเนาะ
จ้ะ อีกดอก พูดอีกดอกหนึ่งอยู่ฝั่งพุ่นเอาได้เลยนี่ ถูกจ้ะ ต้องงามอยู่เท่าไหร่ นี่จ้ะ
อู้ตัวนี้บานงามเนาะ
จ้ะ ตั้งดีๆอยู่ มาประท่านตอนเพิ่นตูมพี่น้อง
แต่ก็บานยังใหม่ๆอยู่ดอกครับ
ไม่จ้ะทองขาว
ทองขาวจนพูนเนาะ
สวย
บานใหญ่ครับผม
สวยดอกนี่
โอ้ดอกนี้คือแฝดแต่มันเจ๊กแม่นบ่
อันนั้นหัดบ่
บ่ เอ้ย
หักเนี่ย หัดเผือกก็เลยแบ่งๆจักหน่อย
เนาะ
จ้ะ ก็แดงจ้า
ดอกกำลังตกออกแล้วเนาะ
กำลังพอดีแกงคำละดอก
เขาว่าเห็ดแดงหนาอีกครับผม
งามๆเนาะจูม
แม่นครับจูงงามๆอยู่ครับ
แต่ว่าจักสิมีหน่อยมีหลายปานใดจ้ะ
เอาลุ่นน้ำไปน้ำกันไปเลยครับผม เอองามๆเลยครับ
เปิดซอยกันทั่ว
เนาะจังสิเห็น
แม่น จ้ะ
<laughs>
อีกดอกจ้ะ ดีแต่พอตาตุ้มตัวมเลยไอ้
เนาะ พอดอกบานพี่น้องเพิ่นเก็บไปน้ำแนวจ้ะครับ กำลังผมก็ตองเอ้า
อืม
ดอกงามๆครับ แกงแซ่บๆครับ แกงนุ่มๆครับคุณดอกนึงเมื่อกี้พูด
ไป สองไอสอง
สองบ่
สองจ้า
นั่น
เนี่ยเฮ้ยมีแต่งามๆเลย
เอาค้นหาไปเรื่อยๆครับผม แดงหนาครับผม เห็ดกอกะออกอยู่ครับของบ่หลาย
สามตัวนี้ไอ้สาม
ใส่
พุ่นเด้ข้างกัน
โอ้
นี่เนี่ยต่อเลยโอ้ยเมื่อกี้คือว่าสิได้คลิปให้พี่น้องมึงมาเนาะมื้อนี้
สีเพิ่ง
เฮ็ดคือหายากคักแต่ ส่งคืออยู่จ้ะ นี่จ้ะเมื่อกี้เฮ็ด เฮ็ดผงขลาอีกสองดอกได้
ใช่ละ
เลย
เอาขอแผลเลยเมื่อกี้
อืม
สามตัวเมื่อกี้
ใช่ละดอกที่สามนี่บ่
พูดเลยตองบัง
นั่นนี่บ่
<laughs> แมน เอางามๆเลยครับ
จ้ะ อืม
โอ้ยดอกนี้ครับพี่น้อง
ใหญ่แห้งจ้ะ
แบบไงครับ นี่ครับผม นี่ก็งามเนาะ
นั่นจ้ะ
บานงามเพิ่มครับผม
จ้ะ เอา เครื่องหนึ่ง
แบบนั้นเป็นไง
ขึ้นบ่ได้ที่นี่อ้าย
โอ้
อีกดอกจ้า มื้อนี้บ่ได้ขึ้นภูก็สิเป็นเห็ดประมาณนี้น้อยเนาะ
อืม แม่นครับผม
โอ้บานบักใหญ่เลยเนาะเพิ่งเครื่องเลยจ้ะพี่น้อง
อืมแดงดีแห่งนั้นแม่กิ๊กดอกนี่
นั่นจ้ะ
สุดยอดเลยครับ
มีเหล็กน้ำนี่
อืมไก่จะมามีเด็กออกแล้วเนาะ อุ้ย
ได้ปะคะ
อะไรบ่
ตัดเอาตัวอ่ะ
ตัดขาวเนาะเอางามอยู่ครับ
แม่นจ้ะ ดอกจ้ะใกล้ๆกันเนาะอ่ะเนาะ
แม่นครับ
จุ่มงามจ้ะ หนึ่ง
ดอกกำลังผล
ตูม
ขึ้นมาเนาะ
จ้ะ กำลัง บ่ทันแน่นปานใด ดอกจ้ะ อึบ ขาอยู่ลึกตัวนี้ จ้ะ ซ้อนสอง
ดอกบานเนาะจะเห็นเนาะ
บานกับตูมซ้อนกันอยู่จ้ะ หนึ่งบานกับหนึ่งตูม วันนี้ก็พอพี่น้องเพิ่นมาหาหลายเนาะเนาะ
แม่นครับผม
ตูมจ้า ตูมจ้า
โอ้สีเข้มดีไว้ดอกนี้เนาะ
จ้าสวยจ้ะ เอาแม่งคำคือห้องไว้เถอะ
เพื่อศาสตร์ จังหวะ
คือบอนคำที่บังสาได้จ้ะ
ว่า หมู่เพิ่นขึ้นโคกใหม่บาดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเพิ่นสาด
นี่ขึ้นต้นไม้เหรอ ฉันเห็นคือเก่า อีจ้า
จูงงามครับ
พี่ดอกนะ
ตัวนั้นบานแล้ว
อันนี้บานจ้ะ
มีเสียงธรรมศาสตร์ขึ้นมาเล็กน้อยเนาะมื้อนี้ แต่เช้าอยู่ครับ
นั่นจ้ะ
<laughs> เอามื้อนี้งามแล้วครับ
จ้ะ จ้ะ
<laughs> เมื่อกี้แบบลอยคุณเมื่อกี้คุณดอกพันเห็นบ่
เห็น
คุณ ถอยเลย <laughs> คนคนไปเลย
โอ้ยเลยจ้า
นี่ครับ
ขึ้นผู้มาบ้านนี่เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย ขาลอยเบิด
<laughs> ขึ้นสู่มือเมื่อยคู่มือแล้วครับ ครับ ขึ้นผู้กับเมื่อยครับแต่ได้กำลังใจจาก เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาให้กำลังใจครับผมม่วนม่วนครับพี่น้องขอบพระคุณเพิ่นหลายๆครับ
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ เพียงนาจ้า ทางหลังอายเด้อ นี่จ้ะ
มาแถวนี้อยากมีบานแน่เนาะ
จ้ะ
บานจูม
ขาลายจ้าอุ้ยขาอ้วน
ดอกนี้ ดอกนี้งามแห้งครับ
จ้ะ แดงข้ามจ้า
ดอกแดงครับ
โอ้ยขากระหางดอกกระหางบ่ สรุปว่าสิได้บ่เนี่ย
บ่ได้แล้วครับ แดงหนาเลยเห็ดก่อนพี่
แดงก่อจ้า
โน่นโอ้แดงกอดีครับดอกหนา
แดงก่อขาใหญ่ๆหนาๆ
แม่นครับ บานงามๆครับผม
เห็นไว้ทางผุนอีกดอกนึง
เดี๋ยวนะไปไปเบิ่ง
เข้าใจ
โอ้จูมเลยไม่กิ๊กนี่เอาไม่กิ๊กเห็นตัวนี้ป่ะ
บ่
ไม่กิ๊กเห็นตัวนี้
เมื่อกี้ขวามมาเลยพี่น้อง
เฮ้ยของจูมงามๆไปเลยเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้เห็นไว้อยู่ผุนว่าโอ้ยกระตาไม่คิดของกับใหม่
<laughs> นี่จูมงามใส่ไม่กิ๊กเห็นป่ะ
ดูค่ะเลย
โอ้ไม่กิ๊กเห็นแต่พันบาน
อันนี้ มันแม่นดอกนี่ได้เห็นไว้ดอกพุ่น
เอามาแม่นอีกบ่เนี่ย
บ่แม่นดอกนี้
เมื่อกี้เห็นที่สัน
พ้นพ่อยได้ตัวนี้
โอ้
อีก
อยู่ใส่เนาะไปเบิ่งสันเมื่อกี้
เมื่อกี้ว่าอยู่ใกล้ๆหันไปทางนั้นแล้วก็กี่เห็นอย่างนี้
ใส่หยังคือนานหอดเลย โอ้โห
เฮ้ยอยู่ในป่าในดง
เอางามอยู่ดอกครับ
เอางามก็งามเอาตัวไอ้
เอานี่เมื่อกี้ก็เห็นอีกครับ
อยู่ในป่าอันนี้เลขห้านะ
เลขห้าบ่
จังวะ
อ้าว
เออพี่ก็ว่าเห็นอยู่บัด
เขามาไก่บ่เห็นบ่
เขาไก่ว่าสิเคลียร์ไปตองถามเมื่อกี้ก็บ่เห็น ปาดได้คือจังสีเนาะ
แบบงาม แม่นครับ
จะเครื่องตาบางทีไอ้ เครื่องทางไอ้อยู่ดอกเนาะ
เอ๊ะ
เมื่อกี้ผู้หน่อยก็เห็นจุ่มหน่อยเลยพี่น้อง พี่ดอกบาน จ้ะดอกบานนะจ๊ะตัวนี้
บานงามอยู่เนาะ
งามอยู่จ้ะ
ดอกขาวนะครับ
แมงบ่เทะ
โอ้ดอกนี้
ดอกนี้คือไปเปมันพอกี่เหยียบบ่
สงสัยโดน
หัวเข่าบ่
หัวเข่าเน็กไปจัง นั่งลงนะครับพี่น้อง
ว่าอยู่ไกลกันเนาะ อันนี้ดอก
โอ้ขนมนี่ก็หายากแน่เลยครับเพราะใบตองหลายเนาะเมื่อกี้
ขามกันมาอีก จ้ะ ขามกันมาอีกดอกนึง
แม่นครับโอ้ อันใดจังซี่นี่สุดยอดเลยครับ
จ้ะ อีกค่ะ
เริ่มคิดได้หลอกๆได้เนาะฮอตโพ
ว่าตะหมอนดินขึ้นมาดิอ่ะ
อืม อืดดอกนี้ก็งามครับผม
กำลังที่บ้านเนาะ
แม่นครับ ลองเบิ่งนานแม่นตัวนี้นึกว่าสิบ่แม่น
พวกกี้คือเดาถือบ่เห็นพ่อเม็ดเลยพี่น้อง เห็นแต่ใบตอง
เบิ่งนี่ใบตองเพิ่งๆแม่นว้าย
แม่นนี่บ่โอ้ยพวกกิ๊ก พวกกิ๊กงามบ่แม่นจ้อย
คันเห็นแนวนี้บ่ต้องเดาเนาะ
แม่นจ้ะ เป็นดอกแล้วไม่ต้องเดา
เอาพี่น้องเฮ็ดเพิ่งหยังเนาะบัดนี้คิดว่า อืม
คือบ่ฮู้จักหลาย
บ่จักบ่เอาแล้ว
แม่คิดบ่ฮู้จักได้เฮ็ดเพิ่นอิหยังก็บ่ได้
ถ้าบ่จักบ่เอาเด้อครับผม จุงงามครับผม
จ้ะ
เอาแดงสำได้เลยเมื่อกี้
โอ้ขาเพิ่น
โอ้ยขากรอบมากเลย
งามแท้
ขาขางามเนาะ
งามเนาะแดงแดงสับนี่จ้ะ
นี่
อีกจ้า แดงซ้ำ
ขาลายครับผม
ดอกนี่ ได้อยู่จ้ะ
บานแล้วเนาะ
จ้ะพูดพอดง
น้องเขาดงบ่เมื่อกี้
แม่คิดว่าแม่นนะ
ไปดู
ว่าของบาน
เขาดงปลาลางพี่น้อง
บานเบิดแล้วเนาะ
บานคือกันกับปลาเท่งนะครับมันก็ออกสูสีกันเนาะ
อืมแต่เราบ่ค่อยหูหอมเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
เอาได้บ่เนาะเขาแค้นดอกนี่ อู้
โอ้ยกระไดเนาะทองขาวจนพูน
ได้เนาะอ้ายเนาะ ขาวอยู่จ้ะ
ขาตันจะลือเนาะ
จ้ะ
ขาลายพุ่น
แม่นจ้ะ
<laughs> ดอกน้อยแฮะ
ดอกน้อยแฮะ
โอ้ดอกใหญ่พุ่นเนาะ
ให้ดอกใหญ่ซั่นล่ะ
ดอกใหญ่ก็งามอยู่ครับ
จ้ะ
เอาผึ่งแดงครับ ยังหลงเหลืออยู่เนาะ
เอาขาตันอยู่อ้าย ป๊าด
<laughs> ดอกใหญ่คักเนาะ
สวยสุดของวันนี้
แบบงามเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ได้แต่งสีได้พี่น้อง
บานอยู่ของบานงาม พุ่นอีกดอกนึงอ้าย นี่จ้ะอีกดอกนึง รุดกันแฮงเนาะโอ้สูงดอก
สองดอกนี้เอาไปก่อนเมื่อกี้
แต่ว่าดอกนั้นเอาบ่ได้เนาะ
แม่นครับเอาแต่ดอกใหญ่ก่อน
เออเพิ่นก็ขึ้นมาเหลืออีกตัวละ
ปลูกไว้ อ้าวสุดยอดครับ นี่ดอกนึงเนาะ
จ้ะ โอ้ลูกเพิ่นก็มีคือกันเด้ออ้ายลูกเพิ่นมีสองพุ่นน่ะ
น้อยๆนะเนาะ ปลูกไว้น่าสิได้เนาะ
แม่นจ้ะ อ๋อ
โอ้แดงแดง
ง่ายๆเนาะ
ดอกแดงที่ครึ่งอยู่พี่น้อง
ลองนี่โป้ยก่อนเนาะ
ปลูกไว้ก่อน
หน่อยอยู่
คุณนี้มันบานนี่งามเลยครับ บานสวย
อืมอันนี้ตัด
บ่ได้ตัดขาเลยนี่เอาได้บ่นะ
ได้
ไปดูสิ
ก็ได้ได้
โอ้ได้อยู่นะครับ
เบิ่งแดงหนาไปก่อนเด้อพี่น้อง
สามเห็ดบดคอนออกเนาะ
<laughs> จ้ะ
รอไปเรื่อยๆครับเห็ดบดคอน
ให้เพิ่นกับบ้านเบิดแต่บ้านเนาะ
แม่นครับ
ถ้าทุกมื้อก็ยันบ่ได้
อ่ะตัวนี้แดงด่างครับ ด่างหย่อนแม่งเลี่ยสีเพิ่นออกครับ <laughs> บานงามอีกแล้วครับ
บานเนาะ
จ้า อู้บานหลายดอกเมื่อกี้ มีจุ่มน้ำเนี่ยไป โอ้จุ่มกะ
จูมมาได้นะจูมแมงแวง
จุ่มแวงๆครับ
ที่อาผมมาอ่านไปใส่ดอกหนึ่งครับคุณ
เนาะ
จ้ะ ตามไปอีกแล้ว ครับแมันโปกิก
เกือบเหยียบ
เหยียบจ้ะพี่น้อง
<laughs> บ่เห็นเนาะ มันข้าไปตองนะครับ
คิดว่าทางหลังทางหลัง อยู่ในไหนพี่อีกพี่น้อง อุ้ยขางามแห่งอะ
เอาดอกนี้ปราศจากแม่กิน
จ้ะ แม่งกิน จ้ะ
หุ้นอีกไม่อีก
ที่ นี่บ่
อืมดอกนั้นก็แม่น <laughs> คุณดอกมันบานงามๆแม่น
โอ้โหกี่เห็นดอกพูนบ่ แนมไปแดงอองตองพุ่นบ่
นี่แหละครับ
เห็นตะไคร้เนาะค่ะสีแดงเนาะ
แม่นเด่นชัดตัวถือผู้แพงเอาแดงไว้ก่อนครับ ครับผมนี่จุ้มจู้งามๆ
จ้ะ
จนดึงบ่ออกเนาะเพิ่นกำลังหมุนดินขึ้นมาครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ ก็กินออกดอกอยู่ ออกนี่จ้ะ จ้ะ
ครับเล่นเรืองาไปเรื่อยๆครับ
จ้ะพี่จุ๊บมาเนี่ยไอ้
เห็ด เผิงแดงก็เริ่มลอยล้อแล้วครับเริ่มบ่ค่อยเห็น
เบิดแล้ว
เบิดรุ่นเพิ่นบ่จักเนาะ
แม่นจ้ะบ้านเบิดจุ๊บมาแม่ไอ้
เพิ่งเขาก็บ่ค่อยมีแล้วครับ
เพิ่งเขาก็บ้านเบิดแล้วจ้ะ อีกจ้ะ อีกบานนึงงามเลยเนาะ
แม่นครับโอ้ยงามอีหลีครับ
ขาสวยเนาะ
ชุมเพิ่นก็กำลังพอดีครับ
เลี้ยงงามๆเนาะ
โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ครับเพชรแดงนานี่ครับ
บานงามๆคือกันได้
แม่นครับ
พี่อ้ายอ้ายจุ้งจุ้งจุ้ง
แต่พอมีได้เล่มเพิ่นนี่แหละครับถ้ามันช่วงเฮ็ดเพิ่งเบิดครับผม
พอได้พ่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
พ่อพอขาดมือขาดเว้นไปพี่น้อง เอาได้ไหมดอกนี้
เพิ่งข้าวแคน
ไงคักแท้
ว้าย
บ่ได้เด้อไก่
เป็นเชื้อไปเนาะแบบนี้
คันรุ่นนี้บ่ได้จ้ะเป็นเชื้อ ล้างยังดีๆเนาะ
<laughs> เห็นดอก
ส่วนสองจ้ะ ขาเพิ่นคือบ่ค่อยสวยปานใดแต่แต่ดอก
อืม
เครื่องดีแห้งด้วยค่ะน้องสาว ดอกใหญ่ดีเนาะ
แม่นครับ
อืม
งามสำหรับพี่น้อง
ต่อเลยอ่ะ
ต่อเลยครับผม ผู้ผมนี่มีหลายดอกอยู่ครับ โอ้งามแฮงเนาะ
แต่ก็บ่หลายเท่าถูกแถวเนาะ
แม่นครับทุกเที่ยวนี่เต็มเลยแถวนี้
เท่าหลายคนเนี่ย จ้ะคนอีกดอกบาน มีบานมีตูมที่ไอ้
จุ่มอยู่น้ำกันเนาะขางกันเนาะ
นี่จ้ะ
โอ้มีแมงใหม่ห้องนี้ด้วยครับพี่น้อง แมงคำ เพิ่นเริ่มบายมาเพิ่นเริ่มห้องแล้วครับ
อืม ปานสิบ่ได้เฮ็ดเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่ครับหา
เล่มไปเล่มมาก็ได้อยู่ค่ะพี่น้อง
อยากยาก
จ้ะ
บานงามเนาะทั้งหมดนี้เนาะ
แม่นจ้ะนี่จูมไอ้นั่นเหรอ
แม่น
เนี่ยเนี่ย จูมด่างในจักหน่อย แมงดี
แมง แมงกินเนาะ
จ้ะพี่อีกบาท จ้ะ อืม
บานใหญ่จะว่าหางทองขาวดีเนาะ
นี่นะดิ
นี่แหละครับเอาเป็นแพ็กซีนไว้พี่น้อง เมื่อเทื่อลูกหลานมาก็พอได้เอาให้เขากินนะครับ
จิ้มแจ่ว จ้ะ
มาปีใหม่นี่ครับผม
เต็มตาอยู่จ้า
เต็มตาผู้รู้เลยครับ
ว่าจะสิบ่เต็ม
ไปครับหาน้ำกันไปเรื่อยๆครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนครับสีผ้าอวยครับผม
สองดอก
ใช้แล้วเมื่อกี้
สามดอกสี่ดอกสิไปหาดอก
หัวสามสี่หาดอกเขาแล้วครับพี่น้อง
หนึ่งดอกจ้ะ
นี่ครับผม
เนี่ย
แมงใหม่กับบรรเลงขนาด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ดอกที่ห้าพี่ที่ห้าที่หกที่หกอีก
เอาไว้ก่อนนี่
ดอกที่ห้าเอาบ่ได้เลยพี่น้อง
เออ เอาไว้ได้
เอาดอกที่หก
เอาที่หกนี่จุ่มๆเนาะ
จ้ะ
ครับผม
ที่หาไปเป็นเสือเนาะ
แม่นครับ
อีกดอกนึงจ้ะก็บ่เห็นเพิ่นนี่นี่
ดอกที่เจ็ด
แม่นจ้ะ จ้ะ
อู้แบบงามเลยครับ
แม่นมันนี่ก็แม่น
แม่นทุกอย่างกำลังโผล่เอ้า
โผล่มาอีกนะ จ้ะ
เออนี่ก็ไม่คิด ดอกสีออกชมพูจังหน่อยเลยครับแถว
แต่ตามมาให้ตัวนะ
เนาะเฮ็ดตาใหม่ไว้ ตาเก่าก็เต็มแล้วครับ ตาแหลก
แม่นเนาะ
แม่นครับ ใส่ตาสองก็จักสิแซ่ได้หลายปานใดเนาะเมื่อกี้หานำทางลงเมื่อนะครับเนาะ
จ้ะ หา หาไว้เมื่อแล้วพี่น้อง
แม่นครับ
นี่อ่ะนะกระตาจ้ะ มาแล้วบอกกง จุ่มจ้ะ มาเหมือนกัน
โอ้ยหมดเนาะ มันงามดำด้วยครับ
ว้าวหมดกัด
หนึ่งต่อเมื่อกี้ยังไม่ดู
บ่อ่ะ
นี่
ขาแบบยาว
นี่ครับป้าด
หลายดอกเราอาจเป็นมูแล้วใจนี่อย่างนี้
เป็นมือเลยครับนี่ครับ
ที่กำลังโผล่ใหม่ก็มี
ผลก็มีกำลังโผล่ใหม่ก็มีเอ้า
ข้างพอกิ๊กข้างไหนก็มี
เอาอีกก้อนเมื่อกี้
ข้างอายก็มีได้จุ่มๆอันหนึ่ง
แม่นเดี๋ยวเอาเอาเอา
คือว่าอายบ่เห็นเนาะ
ไม่เห็นแล้ว โอ้ยแม่นครับ
เอ้ ยงามเลยนะอายเนาะ
นี่นะครับถ้ายามหนาวๆมาจังหน่อยครับที่เป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อ
แต่คือคูปีเนาะเมื่อกี้
แม่นจ้ะ
แต่ปีนี้โมโหนะครับเดาเหตุการณ์บ่ได้ครับผม
เออข้างอายแม่มันคมแล้วบ่
เฮ้ย
นี่ ว่าอยู่ว่าพอกิ๊กจะบ่เห็น นี่ข้างนี้ เลี้ยวซ้าย ซ้ายไม่กิ๊กเลยล่ะแต่ขวาพอกิ๊กมั้ง
โผล่ขึ้นมาใหม่ครับ
<laughs> นี่กำลังหมุน กำลังมุ่นดินค่ะ จ้ะ
คนอีกเมื่อกี้
จุ่มๆหน่อยนะ
แม่น ทางไหนอีกเมื่อกี้บ้าน
บ้าน บ้านสอนกัน
บ้านซ้อนกันอีกบ่
สอนกันเนี่ย นี่อันนี้
โอ้
จ้ะ บ้านเพิ่นจ้ะ ท้องขาวๆเลย
จูงงามครับ ขาก็ยาวๆครับ
อืม ขายาวเนาะ
อืม
จุ่มนี่ก็งามงามจ้ะ
ดอกงามๆนะครับ
จุ่มเนาะ
จูงงามครับ
อันนี้บานนะจ้าบานด่างๆพอ โอ้ยไปเป็นเสือซะ
เอาบ่ได้เนาะ เอาดอกนั้นเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ อืม
โอ้ยเห็ดก่อพี่น้องผม
งมเลย มาโผดแท้ขาคุณนะ
ทั้งขาทั้งดอกพี่น้อง
อุ้ย ขาจำกำเต็มกำเลยไอ้
เนาะ
หนาดีค่ะขนาดดอกเดียวนี่ป้นอิ่มเลยนี่
เฮ้ย แม่น
งามแฮง
เอาภาคกลับบ้านอีกคือเก่าครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม กะไปเบิ่งผลงานกันเมื่อกี้คือเก่าครับผมมื้อนี้ได้เฮ็ดหยังแหน่ ได้หลายปานใดครับผม ผลงานปลาลางครับ
หมานคือเราจ้ะพี่น้อง
นี่ครับเน้นแต่สีแดงๆแม่นครับ
หมานคือเราหน่อยเนาะ <laughs> มาที่ไหนก็นึกว่าสิบ่หมานแล้วพี่น้องเอ้ย
หามาเรื่อยๆก็ได้หลายเองเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้าเก็บไปเก็บมาก็ได้หลายคือเก่าจ้า ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดแดงหนาหน่อยเนาะ
แม่นครับ
แดงนี่เด้อค่ะเห็ดแดงหนาจ้ะ นี่แดงหนาแดงหนาค่ะอันนี้แดงกอค่ะ
แดงกอมื้อนี้บ่ได้หลายปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้าทางล่างก็จะเป็นเห็ดเผึ่ง ขาลายแน่เห็ดเผึ่งเขาบานแน่จ้ะพี่น้องเห็ดเผึ่ง เขาแค่แน่เนาะดอกใหญ่ๆเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
จ้า ตัวนี้ก็คือกันจ้า มันเห็ดกอแดงใหญ่ๆดอกหนึ่งแถมถ่ายบางหันจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม เอาสรุปว่าหมานครับมื้อนี้ปลาล่างกับหมานคือเก่าครับผม
สำหรับคลิปวันนี้จากวันที่สิบห้าพฤศจิกายนปีหกหกเมื่อกี้ก็พ่อคิดจะฝากไว้นะมีคลิปหนึ่งเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งน้ำจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ มาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้พบกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านกันจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผมขอบพระคุณหลายๆครับที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้ พ่อกิ๊กแม่กิ๊กอ่านครับผมขอบพระคุณครับผมกลับบ้านครับผม